สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างวัวงามมาแล้วพี่น้องบ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้คึกคักการซื้อการขายวัวสายเลี้ยงสายเนื้อสายขุน สายพัฒนามีวัตถุสายพี่น้องเนาะบ้านสว่างวัวงามเสียอาสาพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมพาพี่พาน้องเปิดราคาวัววันนี้อ่ะให้พ่อแม่พี่น้องรับชมกันนะพี่น้องเนาะมีทุกสายนะพี่น้องเนาะอ่ะมาชมกันว่ามื้อนี้ราคางัวสิเป็นจังไดระวังระวังระวังงัวงัวงัวอุ้ยเก่งคักงัวตัวพี่น้องเนาะเก่งคักเก่งคัก <laughs> งัวเก่งงัวเก่งโอ้ยคนกะเก่ง สุดยอดสุดยอดวัวนะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะ เมื่อหันนี้เบิ่งงัวส้นคน <laughs> อ่ะอันนี้แม่สาวสายเทาพี่น้องเนาะแม่สายสายนวลนวลพี่น้องเนาะสายนวลนวลเป็นแม่สาว พี่น้องเนาะเนื้อหนังตนโตดีดีพี่น้องเนาะ เดี๋ยว พาเบิ่งงัวงามกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอีกรอบหนึงอ่ะมาเบิ่งงัวงามน้ำเพิ่น ยางมาทางพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัวงามทางพี่เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะวัวงามแม่ลูกเพิ่นกำลังมาต่อรองกันพี่น้องเนาะ เป็นวัวงามอุ้ยเนื้อหนังตนโตพี่น้องมาเบิ่งงัวงามตัวนี้ ขออนุญาตครับเฮาเปิดไว้จักบาทครับตัวนี้
เป็นไป29,000ครับ
29,000บุ้ยงัวงามพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องเนาะสุดยอดเลย 29,000เพิ่นเปิดไว้เป็นแม่สาวหน่อยงามๆแข้งขาตนโตเนื้อหนังมาเต็มเลยพี่น้องเนาะเต็มมากพี่น้องเนาะหน้าสวยตนโตสวยไม่มีที่ติเลยพี่น้องเนาะแดงจึงคืงมีกำไรทั้งสี่ขาลูกสาวผู้ใดฮึ <laughs> มีลูกสาวพ่อดังเนาะลูกสาวพ่อดังอยู่งามอีหลีพี่น้องเนาะเปิดไว้2เก่างามของเพิ่นพี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอดเลยเลี่ยมโตสุดยอดน้ำใต้สุดยอดน้ำใต้สุดยอดเลยพี่น้องเนาะโอเคเลยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
096
098
096
โอ้096
107
107
2420
2420เพิ่นมาจากไส
มาจากแคนใหญ่ครับ
แคนใหญ่ดงแคนใหญ่ยโสธรเฮาพี่น้องเนาะอุ้ยงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ ลูกสาวพ่อดังแน่นอนงามๆ2เก่าเพิ่นเปิดไว้เอาไปต่อยอดเอาไปเลี้ยงเขาคอเขาฟาร์มพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ อันนี้แม่ลูกขออนุญาตครับ แม่ลูกเขาเปิดไว้จังได40,000 บาทเพิ่นว่าอุ้ยพี่น้อง เบิ่งลูกสาวเพิ่นอีกทีหนึงพี่น้องสาวลูกแรกเลยพี่น้องเป็นงัวลูกแรกเลยพี่น้องเนาะไปต่อได้มากเลยพี่น้องเนาะอุ้ยเบิ่งเนื้อหนังตนโตนี่หนาๆหย่นๆยาวๆพี่น้องเนาะ ลูกสาวผู้ใดฮึ บ่ฮู้พอเลยเนาะแต่ว่างามเนาะ งามเนาะอุ้ยการจ่ายลูกของแม่นี่ลูกแรกเนาะลูกแรกเลยพี่น้องแม่โค้งสร้างสูง155บวกลบแต่ว่าลูกสาวเพิ่นเด็ดมากเลยพี่น้องเนาะยาว คันแม่นยาวกว่านี้ก็แม่นรถไฟแหละเพิ่นว่าเนาะยาวอีหลีเนาะยาวแฮงยาวโอ้ยอัตลักษณ์เพิ่นสุดยอดเลยตัวนี้พี่น้อง 40,000 เพิ่นเปิดไว้2ตัวแม่ลูกแต่ลูกนี่สุดยอดเลยพี่น้องจ่ายลูกสุดยอดถ้าจะซื้อแม่พันธุ์ให้เบิ่งการจ่ายลูกพี่น้องเนาะอันนี้เป็นวัวแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกสุดยอดเลย 40,000 เพิ่นเปิดไว้เอาไปเขาคอกเขาฟาร์มต่อยอดขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
065
065
295
295
9047
9047พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดเป็นงัวงามอีหลีพี่น้องเนาะโดยเฉพาะลูกสาวเง่าป่านรถไฟพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับผมอันนี้งัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะอ้าวแม่ลูกบ่
ครับผม
แม่ลูกเขาเปิดไว้จังได
เปิดไป35,000
35เนาะลูกสาวผู้ใดฮู้บ่
ไอ้ที่ว่า
CY096 เนาะลูกสาว CY096 เบื้องน้ำไตเพิ่นพี่น้องเป็นวัวน้ำไตงามพี่น้องน้ำไตกระชับเขาเอิ้นน้ำไตกระชับถึงหน้าถึงหลังยาวคือกันพี่น้องเนาะตัวนี้แต่ว่าสีบ่จัดปานใดแต่ว่าเลี่ยมตัวได้เลยพี่น้องเนาะเลี่ยมตัวได้ยาวคือกันพี่น้องเนาะแม่โค้งสร้าง155บวกลบคือกันแม่ลูกสองเนาะ ลูกแรกคือกันโอ้ลูกแรกคือกันพี่น้องเนาะโค้งสร้างงามคือกันพี่น้องเนาะโค้งสร้างใส่ได้เลยพี่น้องพูดนะโอเคเลย35เพิ่นเปิดไว้ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
080
080
486
486
3635
3635เพิ่นมาจากไส
ตะการพืชผล
ตะการพืชผล
ครับ
บ้านคำเจริญเพิ่นบ่หรือบ้านใดฮึ
35 เออนั่นละนั่นละน่าจะเริ่มนั่นละ
โอเคแถวนะเนาะโอเคเลยขอบคุณหลายๆครับผมมันครับผม
ครับครับนั่น นะ แล้วก็ซื้อเยอะ
งัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะโอเคเลย ไปพี่น้องเนาะ เพิ่นเอางัวงามไปแล้วพี่น้องเนาะงัวงามแม่สาวน้อยงามเพิ่นซื้อไปเลี้ยงแล้วคนซื้อไปเลี้ยงเด้พี่น้องเนาะซื้องัวไปเลี้ยงงัวงามหลายพี่น้องเนาะช่วงนี้ซื้องัวงามไปเลี้ยงหลายพี่น้องเนาะมีแต่งามๆสายพัฒนาเพิ่นอยู่ทางพี่น้องเนาะ งัวงามเพิ่นเอามาซื้อมาแล้วหรือเอามาขายเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นงัวงามเพิ่น
เอางี้นะ
เดี๋ยวให้เพิ่นผูกก่อนเนาะพี่น้องเนาะผมเห็นงัวงามผมสิไปขออนุญาตเพิ่นเอามาขายบ่พี่น้องเนาะเป็นงัวงามเพิ่น งัวงามสายพัฒนา อ่ะย่างมาทางพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายผมพาเลาะมาช่วงที่ผมบ่เคยมาเด้พี่น้องทางนี้ โซนนี้ยังไม่เคยมา <laughs> โซนนี้บ่เคยมา คนมาซื้อมาขายหลายตลาดนัดเชียงหวาง หลายพี่น้องเนาะคนคึกคัก เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักแห้งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เห็นงัว แม่ตัวหนึ่งงามงามสายเท่าสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะโลน แต่งมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะของผู้ใดเนาะตัวนี้พี่น้องเนาะ โบสเต็มพิกัดเลยพี่น้องเนาะโบสเต็มพิกัดงัวของผู้ใดเนาะตัวนี้เนาะ ของผู้ใดครับนี่
ผมครับ
โอ้เปิดไว้จังไดครับผม
เปิดไป29,000ครับ
29,000 แม่บักย้ายพี่น้องเนาะเป็นสายเท่าโบส
แม่ F2 แล้ว
F2 แหละเนาะเป็นงัว F2 สายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะงัวสีแต่ว่าบ่จัดแต่ว่าเป็นงัวงามนะพี่น้องพูดนะแข้งขาตนโต 29,000 ท้ายสูง150บวกลบเลยพี่น้องเนาะเป็นวัว F2 พี่น้องเนาะพัฒนาวัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้อง29เพิ่นเปิดไว้
ได้หรือว่า
งาม
ว่า4 เดือนกว่าหั่นเด้
อ่ะนี่ พี่น้องเนาะ งามเป็นแม่สาวพี่น้องเนาะเป็นแม่สาว อุ้ย หุ่นดีตนโตดีหน้าตาดีเลยพี่น้องเนาะโบดเต็มพิกัดเพิ่นว่า 29,000 เนาะพี่น้องเนาะ
โอเค
ตัวจูงอยู่เท่าไหร่บาทนี้
อยู่14,000ครับ
14เนาะ14,000ตัวนี้พี่น้องเนาะเป็นแม่สาวอันนี้เอาไปต่อยอดเอาไปเป็นสายเหนือสาย บ้านๆเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาจากไสครับ
จากอุบลครับ
อุบลเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
089
089
583 7387
<laughs> มาใหม่กันนะครับผม
089 583 7387
0 โอเคครับผมนี่คืองัวสายเลี่ยงสายพัฒนาต่อยอด F2 29,000 เพิ่นเปิดไว้ขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผม
ครับผม
งามพี่น้องเนาะงามเพิ่นอ่ะย่างต่อมาทางพี่น้องเนาะ โอ้เพิ่นสมไปแล้วโอ้นี่เพิ่นสมไปแล้วได้ท้องแล้วเด้พี่น้องเพิ่นใส่ไว้แล้วใส่พอดังๆไว้แล้วพี่น้องเนาะโอเคเลยอ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะ
ทั้งสองทานะครับ ลงแล้วนะครับลงแล้วก็เคลื่อนออกนะครับเคลื่อนออก เคลื่อนไปจอด
ผมพยายามหางัวเลี้ยงให้พี่น้องรับชมเนาะพี่น้องเนาะ ย่างต่อพี่น้องเนาะ
โดยเฉพาะทา แรกนะครับทา ทางเขาเนี่ย ครับก็ลงแล้วนะครับ ถ้า เคลื่อนออกนะครับเคลื่อนออก รถงัวกำลังเข้าช่วงนี้นะครับ
อ๋อเบิ่งงัวใหญ่พี่น้องเนาะผู้ใหญ่เป็นพอขอกพอข่ายพอพันสูง170บวกลบเลย75ได้เลยพี่น้องเนาะ <laughs> มันเจองัวใหญ่ <laughs> มันของงัวใหญ่ ไปไหมลูกไปไหมไปไหม อ่ะ <laughs> งัวใหญ่หยอกไปพี่น้องมันหยอกกันใหญ่กับน้อยหยอกกันอ่ะเดี๋ยวผมพยายามเบิ่งงัวใหญ่เนาะพี่น้องเป็นสาย พอพันธุ์บักใหญ่เพิ่นผูกไว้พี่น้องอุ้ย สูงกว่าผมพี่น้องผม175สูงกว่าผมเลยพี่น้องเนาะสูงกว่าผม ไป บักใหญ่ของเพิ่นบ่นี่อ่ะ โอเคเลย ใหญ่แห้งพี่น้องเนาะพูดนะพ่อพันธุ์ยักษ์ใหญ่ท่านณรงค์ว่ายังไงเห็นวัวใหญ่แล้วพูดนะสาย พอพันธุ์ ของผู้ใดผู้เพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะสายพอพันธุ์อย่างดีอ่ะบักใหญ่เลยเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
เคลื่อนออก
อย่างต่อพี่น้องเนาะ เพิ่นผูกไว้พี่น้อง
เคลื่อนไปจอดท้ายสนามก็ได้นะครับ
อ่ะ
ครับลูกค้านะครับที่ขายงัวในห้าง
ย่างไปทางพี่เนาะ
เอาตัดไม้มาบ่มีหอกควายอยู่
ใหญ่นะครับข้อเก้า
งงหน้างงหลังอยู่
ครับก่อนในห่างประสานลงมาแล้วนะครับ ไปซื้อขายน้ำวัวไปส่งในห่าง ข้อเก้านะครับ ข้อครับห่างนาข้อ เดี๋ยวนี้เลยนะครับในห่างประสานลงมาแล้วนะครับ
อ่ะรถก็มาพี่น้องรถก็มารถก็มารถหลายพี่น้องเนาะ
สำหรับลูกค้า ขายงัวให้ในห่างใหญ่
รถเข้ารถออกเฮ้ยรถทั้งเข้าทั้งออกบานพี่น้อง
ข้อเก้านะครับ
เข้าออกชนกันบานพี่น้องเนาะอ้าว
ออกไปซื้อขาย
มาแล้วทั้งออกทั้งเข้าสิไปจังใดล่ะ
พร้อมนำงัวไปส่งในห่าง
เข้าไม่ออกไม่ไปจังใดเนาะบานนี้
ข้อเก้านะครับในหลังรอใจตัง
ทั้งเข้าทั้งออก
หน้าข้อเก้า
มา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 
เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ระวัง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  ติดแล้วพี่น้องเนาะติดอ่ะเบิ่งบรรยากาศสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะติดติดติด เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งามหลุดออกมาแล้วพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวงามเพิ่นสิเปิดไว้จังได๋ งัวแม่ลูกบ่นี่น้องเนาะอ่ะ เพิ่นเปิดไว้ไล่แล้วจังได๋เพิ่นสิบอก อ้าวอ้าวไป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  ลืมเบิ่งรถเพิ่นพี่น้องลืมเบิ่งรถเพิ่น รถเพิ่งหลุดมารถเพิ่งหลุดมา โอ้รถหลายรถหลายเฮาเปิดไว้จังได๋แม่ใหญ่ครับ
แม่นี่เปิดไป4,000
24,000 โอ้ 24,000 แม่น้อยเหรอครับ
แม่น้อย 7,000
ฮะ
แม่น้อย 7,000
บ่ถึงหมื่นอ๋อแม่น้อย 7,000 บาทเด้อพี่น้องแม่น้อย 7,000 บาทตัวนี้จึง 24,000 เนาะโอเคเลยเนาะพี่น้องเนาะสองแม่สาวหน่อยต่างวัยต่าง หุ่นอันนี้บ้านๆเฮา 7,000 โอ้ตัวนี้จึง24บักใหญ่พี่น้องเนาะใหญ่ของเพิ่นตัวนี้ใหญ่เป็นงัวสายพัฒนาคือกันพี่น้องเนาะพร้อมผสมเป็นแม่สาวใหญ่พี่น้องเนาะแม่สาวใหญ่สายโครงสร้างท้ายสูงอยู่150บวกลบแข้งขาดีแม่บักใหญ่ 24,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเอาไปพัฒนาต่อยอดได้พี่น้องเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์ได้คือกันโอเค เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขอครับผม
094
094
298
298
7809
7809แม่บักใหญ่พี่น้องเนาะ24เพิ่นเปิดไว้ครับตัวนี้บ่ถึงหมื่น 7,000 เพิ่นเปิดไว้เป็นแม่สาวสายบ้านๆเฮาพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันๆครับผม2ตัวเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมาปิดคลิปครับงัวแม่สัง2ตัวแม่ลูก เพิ่นสิเปิดไว้จักบาทเนาะพี่น้องเนาะแม่สังเปิดไว้จักบาทมาเบิ่ง แม่ลูกกันเนาะพี่น้องเนาะอ้าว สวัสดีครับแม่สัง2ตัวจักบาทครับผม
สองตัวอยากได้25,000
2หาเนาะลูกสาวผู้ใดสมาโก้เท่เนาะลูกสาวโก้โก้พี่น้องเนาะงามครับพี่น้องสาวงามงานว่าซั่นแม่โลนแต่งเขาเรียบร้อยแม่สูงอยู่ประมาณ145บวกลบนี่เป็นลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะลูกสาวแดงจึงคืงได้พี่น้องเนาะโอ้งามเป็นงัวเลี้ยงใส่ก่อน ลูกแรกเลยเนาะงัวลูกแรกอยู่พี่น้องเนาะให้นมลูกหัวแต่ประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละประมาณเดือนกว่าๆลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวสวยนะหุ่นดี โค้งสร้างดีได้พี่น้องงัวเพิ่นเลี่ยมโตจัดจานเลยนี่คือแม่ลูกแม่สังเพิ่นเปิดไว้มาขออนุญาตเบอร์โทรแม่สัง 06 28 95 7517แม่สังอาจสามารถได้แม่ลูกมาฝากพี่ตอนน้องอ่ะเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะโทรมาต่อรองกับเพื่อนได้มันหมานแม่สังขอบคุณหลายๆครับผม บรรยากาศการต่อรองแม่สาวหน่อยซื้อมางามแท้พี่น้องของผู้ใดเนาะแม่สาวหน่อยงามนี่ อุ้ยแม่สาวหน่อย ของผู้ใดซื้อมางามแท้พี่น้องแม่สาวน้อยสวย สวย ของในหอยอยู่บ่แม่สาวนี่ครับ โอ้บ่หูของผู้ใดบ่นี่พี่น้องงามตัวนี้สวยมากแต่ว่าเพิ่นบ่หูเนาะพี่น้องเป็นแม่สาวหน่อยงามงาม ถ่ายเพิ่นเนาะงามเนาะ สวยสวยเลยตัวนี้เหลี่ยมตัวดี บ่หูของผู้ใดบ่นี่ เพิ่นผูกไว้แต่ว่างาม สวยมากเลยพี่น้องตัวนี้แข้งขาดีตนตัวดีน้ำไตดี หางงามพี่น้องเนาะสวยอันนี้เพิ่นเปิดไว้น่าจะถึง2พี่น้องเนาะถ้าบ่ถึง2ก็บืนใส่18 19ประมาณนั้นเนาะนี่คือราคางัวเนาะ อ่ะอย่างตอนนี้พี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว อ่ะพี่น้องเนาะผมจะพยายาม พาพี่พาน้องออกเลาะออกชมเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะออกเปิดราคาไปด้วย ซุ่มขาวๆนั่นได้ขายแล้วบ่ซุ่มขาวๆนะพี่น้องเนาะหุ้นๆทางพุ่นเป็นจังไดเนาะหุ้นขาขาวๆทางพี่ อ่ะพี่น้องเนาะอ่ะ ขาวๆจ่อยๆนี่อ่ะไปเบิ่งพี่น้องเนาะ แม่ลูก แม่โค้ง จักบาทเนาะเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะนี่ลูกสาวงามๆพี่น้องเนาะ ลูกสาวสวยแต่ว่าแม่โครง แม่ลูกเขาเปิดจักบาทครับเนี่ยแม่ลูก
ผมซื้อแต่แม่มันครับ
โอ้เพิ่นซื้อตาแม่มันเพิ่นขายตาแม่มันพี่น้องย่างลูกมันเนาะ โอ้ตัวนี้ได้ขายแล้วตัวพี่น้องหุ้นๆได้ขายแล้ว หุ้นๆได้ขายแล้วขาวๆได้ขายไปแล้วพี่น้องเนาะหุ้นๆนี่อ่ะเพิ่นได้ขายไปแล้วพี่น้องเนาะ ย่างเลาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเลาะไปโอ้ควาย สายเลี้ยงแม่ลูกกันบ่ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ คอปเปอร์ห้อยคอปเปอร์ไว้อย่างไรห้อยคอปเปอร์โฆษณาอย่างเบ้ย อุ้ยสมางามเถอะพี่น้องเนาะผู้น้อยงามครับพี่น้องเนาะของเสียคอปเปอร์เพิ่นพี่น้องบุ้ย นี่แม่เพิ่นจ่ายลูกพี่น้องเนาะ อุ้ยเฮ็ดจังได๋สิได้บ่ผู้น้อยจังซี่ สมางามเถอะ หันมาซะก่อน <laughs> คือหันหลังให้ปานยัง เฮ้ยลูก หันหน้ามาซะก่อน <laughs> ของเราเจ้าบาทดำๆนี่
โอ้ย3500ไอ้
13,500พี่น้อง13,500โอ้ยเวียดบ่ย่านบ่โอ้เวียดบ่ย่านเวียดบ่ย่านเวียดบ่ย่านงัว <laughs> งัวดำเฮา13,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ธรรมชาติทำได้ไอ้
ธรรมชาติเบิดเนาะธรรมชาติเบิดพี่น้องบ้านเลยพี่น้องเนาะ เนื้อหนังสีนี่ยอดนิยมเลยสีนี่สีนิยม
เนี่ยละไอ้
ฮะ
มันขายเป็นอันขายเป็นเนื้อ
นี่เนาะตัวนี้เป็นธรรมชาติเลยพี่น้องเนาะสีแบบยอดนิยมคนถามหาแฟนคลับแฟนเพจถามหาสีดำๆให้แน่มาสั่น13,500เพิ่นเปิดไว้ ต่อรองได้เพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาต
089ไอ้
089
283
283
0733
0733พี่น้องผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมางัวดำอยู่นี่พี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผมวัวดำเพิ่นอ่ะ
ขายบ่ดีเลยไอ้ของ
<laughs> บ่ดีทีโอ้ มาเบิ่งตัวนี้พี่น้องเนาะมาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้งามงามคอปเปอร์กำลังโฆษณา บุ้ยแม่ลูก แม่ลูกลูกชายงามพี่น้องลูกชายรอมากลูกชายตัวนี้พี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังพิจารณา เวียดกำลังพิจารณา มาเบิ่งเวียด มาเบิ่งควายงัวรอพี่น้องเนาะงัวรอ งัวรอรออีหลีพี่น้อง งามบ่งามเนาะ งัวงามงัวหน่อยงาม ลูกพ่อใดเพิ่นจะมางามแต่พูดอะ ลูกมีใบมีหลอดเนาะลูกพ่อใบพ่อหลอดแน่นอนลูกงามพูดอะลูกงามต้นโตเนื้อหนังดีพี่น้องเนาะหน้าตาดีครับพี่น้องเนาะแข้งขาดี เสียไปสามเสียคอปเปอร์เบิ่ง คอปเปอร์กำลังมาเชียร์ งามเบิ่งการต่อรอง จักบาทคอปเปอร์
ครับ
เสียจักบาทนี่
พ่อใหญ่เพิ่นสิเอา ตัวละ 14,600
อ๋อตัวละ14,600
29,000
อ๋อ
เขาให้ 8,000เนี่ยนี่เขาให้ตัวละ 14,000
สองตัว อ๋อเวียดหัวตะไห่แปด เวียดหัวตะไห่แปดอยู่ หัวหน่อยงามเพิ่นไปแล้วไปแล้วงามเนาะอันนี้คือราคางัว <coughs> เขาเสียคอปเปอร์เพิ่นว่านี่เพิ่นกำลังให้ตัวละ14เพิ่นว่าหัวตะไห่ตัวละ14เสียคอปเปอร์เพิ่นพี่น้องเนาะเป็นงัวงามเหมือน ลูกชายงามงามพี่น้องเนาะต้นโตดีๆเพิ่นอยากได้นั่น จริงๆแล้วอยากได้29เนาะอยากได้29แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาหัวตะไห่28ขาดกันอยู่น้อยหนึงพี่น้องเนาะขาดกันอยู่นิดนึง ขาดกันอยู่น้อยหนึง นิดเดียว กำลัง <laughs> ขาดกันอยู่นิดเดียว
ขากันอยู่นิดเดียวครับ
โอเค
ผู้ซื้อมากอะ
บ่ แต่ว่าหนีบ่ออกเนี่ยเวียดหนีบ่ออกอยู่เวียดกำลังหนีบ่ออกมันงาม
บ่ได้
เวียดกำลังพิจารณานะ
เอาคันบ่ซื้อกับให้ผู้อื่นต่อเนาะหัวหน้าเนาะ
โอเค โอเคมาขออนุญาตเบอร์โทร
เบอร์โทร084ครับ
084
505 2069
505 2069เสียคอปเปอร์เพิ่นได้แม่ลูกลูกงามงามพี่น้องเนาะ
แม่ว่าไงต่อให้ลูกเก่ง
แต่ว่าลูกสุดยอดเลยเนาะ
นั่นครับลูกแรกเพิ่น
โอ้ใส่นี่ปาดอีหลีบ่นี่
อีหลีครับตรวจเลือดก็ได้คันผู้ใดมีเงินจากตรวจ
ปา ด ตรวจ DNA ได้เลยเพิ่นว่าบู
บัดนี้มันมีตัวแม่อีกตัวนึง
โอ้ลูกเขาตัวนี้
ตัวแม่น่ะเพิ่นบ่ขายแม่นครับ
โอ
เขาก็เลยลูก้ 3ตัวครับนี่
นี่คือเสียคอปเปอร์เพิ่นบ่มีตัวพี่น้องเรื่องจริงพูดแต่เรื่องจริงในตลาดนัด
ตรวจเองก็ได้แต่ว่าเสียเองในค่าตรวจผมบ่เสียให้เนี่ยผมหูอยู่
ต้องเสียเองเพราะว่าผมบ่อยากตรวจผมหู
บักเทิกนี่เป็นลูกมัน
ลูกของตัวนี้
เป็นลูกอีเดน
อยากได้เท่าไหร่ผู้ใหญ่เฮานี่
แรกนี่ เขาให้37,000ครับ
เฮาอยากได้
เขาจะเอาเต็มครับเพิ่น
4 โอ้4เต็มพี่น้อง
แม่ก็ดันได้เต็ม
อยากได้4เต็มเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันก็ได้พี่น้องเนาะ เป็นพอคอกพอขายพอพันบ่อายผู้ใดพี่น้องพ่อคุมฝูงได้สบายสายเทา ปลายไข่ดำปลายเครื่องดำสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ พันธุกรรมสุดยอดตัวนี้พี่น้องเนาะของเสียคอปเปอร์เพิ่นพี่น้อง สุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะอันนี้คือราคา หัวของเสียคอปเปอร์เพิ่นพี่น้องเนาะพุ่นนะสุดยอดพุ่นนะพี่น้องพุ่นโอ้ยหัวงามเพิ่นอ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเบิ่งบรรยากาศการต่อรองจากเสียคอปเปอร์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็คงสิปิดคลิปไว้ประมาณนี้ขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ